สวัสดีครับ มื้อนี้น้าปรีพามาเบิ่งลูกกบครับ ตัวนี้เป็น คอกกบที่น้าปรีเพาะช่วง เดือนมิถุนาครับ ตัวนี้เขาก็เริ่มตัดหางนะครับเขาเขาได้เดือนกว่าครับ ตัวนี้น้าปรีเฮ็ดแบบอันนี้เลยครับนี่ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาใส่ไว้กัน ตอน ง่ายๆคือตอนก็ขึ้น น้าปรีเตรียมบ่อไว้เรียบร้อยแล้วครับเอาน้ำลงไว้แล้วก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามาลงนะครับพอตอนเช้าเขาไข่แล้วก็ตัก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาออกไปครับเขาก็อันนี้ ก็ฟักเป็นตัว ตัวนี้น้าปรีบ่มีไอ้นั่นนะครับบ่มีน้ำโซลาร์เซลล์น้าปรีก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับ เอาผ้ายางมาปูเฮ็ดเป็นสระ คือเป็นหนองให้เขาอยู่ครับน้ำก็บ่ลึกแล้วก็ตัวนี้เอากับผักกระเฉดน้ำมาลงครับ ตอนนี้เขาลองเริ่มตัดหางครับ เป็นบางตัวมันก็สิเป็นหอกเนาะน้าปรียังให้เป็นให้เกรดอยู่ครับเพราะว่าบางตัวเขาก็ตัดอันนี้ เขาจะขึ้นมาอยู่ข้างบนครับ เวลาย่างก็ระวังเหยียบเขาตุย นี่ครับกะสิหกแหน่จังหน่อย ผักกระเฉดน้ำก็เลยนี่เห็นว่าเขาก็สิอยู่ข้างบนนี่สิครับ น้าปรีย่างลงระวังนี่ ตัวนี้กระเบื้องตั้งแต่ตอนอันนี้ก็ไม่ได้ออกครับตัวนี้เป็นไม้ไผ่ครับ น้าปรีมาอันนี้ ว่าที่แรกปลูกไอ้แตงล้าน ว่าเทียดข้าง ให้เขาปัดพอดีเมืองว่าเขาขึ้นแน่นี่ได้ครับก็ในพะแยงได้เดี๋ยวเขาเลยน้าปรีเลยปล่อยไว้ครับ นี่เขาก็เริ่มอันนี้ครับเหลือแต่เอาหุ่นอย่างเดียวครับยังหกอยู่ครับนี่ คอกบนี่ก็ น้าปรีเฮ็ดแบบนี้เลยครับบ่ได้จับ แยกออกเนาะครับ บ่ได้แยก พอแต่เขาตัดหางกับปล่อยเขาขึ้นอยู่ในผักกระเฉดน้ำนะครับ คือ น้าปรีเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติมีดินให้เขาอยู่ครับ แล้วก็มีหญ้าให้เขาดุดแล้วก็ แต่ว่าให้อาหารเขาอาหารนี่ก็ให้หลายคือเก่าครับ อาหารถือว่าให้หลายเลยครับ ให้เศร้าให้แรงครับให้เป็น ให้เกียรติครับนั่นให้ให้เกียรติซ่องเขียวๆครับหัวอาหารปลาเม็ดเล็กเลยครับ ให้ตั้งแต่ ตั้งแต่เขาเพาะมื้อแรกอะ ให้เป็นไข่แต่มื้อแรกครับมื้อหลังมากอะ ให้ให้เกียรติแล้วครับตัวนี้เดือนกว่าเขาเริ่มตัดหางแล้วครับนี่ มันก็ทายบ่ได้นะครับมันเขาก็ ยังเป็นห่วงอยู่กะหลายเลยครับนี่ ตัดหางอยู่บ่บ่หมดกะหลายครับ นี่ตัวตัวน้อยๆแต่ถามว่าอัตรารอดก็บ่สู้เฮาจับออก บ่สู้เฮาแยกตัวใหญ่ตัวน้อยล่ะครับแต่ว่า น้าปรีเฮ็ดหลายคอกมันแยกบ่ได้เนาะครับ เพราะว่าน้าปรีมี เจ็ดแปดคอกแล้วบ่มีหม่องแยกครับคันเฮาคันเฮาจับตัวใหญ่ออกหรือตัวน้อยแยกออกจากกันเขาอัตราเขาสิบ่กินกันครับตัวนี้ก็ ก็เรื่องปกติครับกบเขาเป็น กบเขากินกันอยู่แล้วครับนี่ ก็ก็สิอยู่ บนบกแน่แน่น้ำแน่ น้าปรีพามาเบิ่งลูกกบครับนี่ นี่คือลูกกบได้ ได้เดือนกว่าแล้วครับนี่ มันสิมีโตเป็นหวกอยู่ได้ครับ มันมันสิแนมเห็นบ่ครับตัวนี้ ตัวนี้นะเปียวผักกระเฉดน้ำให้เขาขึ้นไตเลยครับนี่ หญ้าละลายอยู่ แนมมึงมันมันดีกว่าครับแนมมึงอัตราหลอดกว่าบ่อลงๆครับ แต่ว่าบ่อลงๆมันสิดีกว่าครับบ่อลงๆมันคือตอนเป็นลูกหวกเขาสิใหญ่เสมอกันดีครับ แต่ตัวนี้นะเปียวผักกระเฉดน้ำมาใส่แต่ตอนเขาเป็นเป็นหวกหน่อยๆเลยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆสิกะ มีครับนี่ คือประมาณซ้ำนี่สี่แหละครับนี่ คอกเดียวกันครับบางตัวกับตันหางบางตัวบ่ตันหางครับ ว่าตัวนี้หอยเชอรี่มาอยู่น้ำเขาครับ นี่หอยเชอรี่มานาซิมากับผักกระเฉดน้ำนะครับมีหอยเชอรี่อยู่น้ำ นาปีเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีหอยเชอรี่ เพราะว่านาปีไปเอาผักกระเฉดน้ำมาแต่นั่นครับเขานาซิมานี่โอ้มีหลายตัวอยู่ครับ หอยเชอรี่ครับ นี่นี่ นี่คือหอยเชอรี่ครับ มันมากับน้ำมันมากับไอ้ผักกระเฉดน้ำครับนาปีผักผักกระเฉดน้ำมาเตยธรรมชาติ เขาอยู่เห็นสองตัวกับปล่อยเข้าไปนี่แหละครับ นี่ครับครับ พามามึงไอ้ ลูกกบเนาะครับ นี่ครับอยู่เขาสิไตอยู่ใต้ต้นผักกระเฉดน้ำครับ เดี๋ยวนะปีลองซุ่มมึงครับเข้าไก่บ่ได้เข้าไก่แล้วเขาสิไอ้โดดเบิดครับ นี่ครับก็สิอยู่สีเลยเนาะครับ ขัดซุ่มมันก็สิบ่ค่อยชัดเนาะ ครับคลิปนี้ก็สำนี้นะครับขอบคุณหลายครับที่มึงคลิปนาปีจบครับ ฝากครับตะไคร้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนาปีนะครับขอบคุณครับ